ดีมาเต็มบอดีเนาะเต็มบอดีดีมาเนาะอีมีพีบานอีมีมาบุลยอีมีมาบุละเชียร์สามพีบานอะคระมามาอุลุนเท่านี้บานไหชินชิสดสีมีมีปองอกดงดีมาเดียร์อยากกัยวมาิแมเอแเฮ้ยเฮ้ยขัดบ้าัว นี่ชแมด้้อเแค่พีปัด้เช่นอพได้อายกอาเจชิกี้ีขัดไปตัวไปดูไหมเป็นงานเบยแท่มาพี่บาะเน๊ะนิงามเบยย่้ยอมเบย่ขอบงามดีพี่บ๊ะเนะเด่าอ๋อดิกอออไลกันอี่อไลกันนี่มาถ้ารับพี่บาะเนดีมาแค่ไหม

Bà lẽ không có lẽ đặt mình lắm chất chất bà chất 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 bà chất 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 ว้าวฮักลิมสุดใจว้าวจริงๆสัดๆเต็มบอดี้ตยตมบอดีแเท่ไหมตมบอตีแท่ไหมแตมบอตี้ท่ไหม satu orang, ya, satu ya, satu orang loh. bala di di si deh, mai nih bah tapi siapa si keo si keo si keo แต่พ้นศาสตร์เาไม่นีบาลมันาบ้าแบนีนน่มีชีไรแต่พยนศาตร์บาลิก็อานี่จะลงมาเชื่อไหมแทนดินนี่โอเคนขยนตัวตัว